F เก้า F แปด เป็นเครื่องบินรุ่นสุดท้ายของตระกูล เอฟ เก้า เอฟ ตัวเครื่องบินลำแรกถูกสร้างขึ้นในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ในรุ่นนี้ลำตัวยาว สามสิบ เซนติเมตร เพื่อเพิ่มพื้นที่สำหรับถังเชื้อเพลิง มันติดเครื่องยนต์ เจ สี่สิบแปด พี แปด ที่ให้แรงขับทั้งหมด สามพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ปีกยังได้รับการดัดแปลงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มหัวตรวจวัดการเติมอากาศกับเครื่องส่งสัญญาณและเรดาร์ โดยรวม F เก้า F แปด ถูกสร้างขึ้น หกร้อยหนึ่ง ลำ F เก้า F แปด นั้นมาสายเกินไปที่จะได้เห็นการสู้รบในสงครามเกาหลี แต่อย่างไรก็ตาม มีรุ่นเทรนเนอร์รุ่นที่สี่ของ F เก้า F แปด นั่นก็คือ F เก้า F แปด ที ที่นำมาใช้ในกับสงครามเวียดนาม และถูกนำไปใช้ในการควบคุมทางอากาศสำหรับเครื่องบินพันธมิตรที่เข้ามาในกองทัพเรืออาร์เจนตินา เป็นเพียงประเทศเดียวที่ใช้งาน F เก้า F แปด และเป็นเครื่องบินเจ็ตลำแรกของพวกเขาที่สามารถทำลายกำแพงเสียงได้ นอกจากนี้ยังเป็นที่น่าสังเกตว่า F เก้า F แปด ได้รับการออกแบบใหม่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบกำหนดแบบ Tri-Service ของอเมริกา ไปยัง เอฟ เก้า เจ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง